และปิดการอบรมต่อไป
ท่านผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ ที่แปดนครราชสีมากรมป่าไม้ ท่านผู้มีเกียรติ ท่านวิทยากรและราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณ ทางสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้และทีมวิทยากรที่ให้เกียรติกับผม มาเป็นประธานพิธีปิดการอบรม ราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า รุ่นสำคัญของตำบลมะเกลือ เก่านะฮะอำเภอสูงเนินเรา นับตั้งแต่พิธีเปิดเมื่อวันจันทร์ที่สิบห้า ที่ผ่านมา ถึงวันนี้สี่วันสามคืนนะครับ กระผมเองได้ติดตามข่าว จากปลัดอำเภอท่านผู้ใหญ่ในท้องที่ ทราบว่าการอบรมที่ เนี่ยเข้มข้นมากนะครับแล้วก็ ท่านราษฎรอาสาสมัคร ที่อยู่ในที่ฝึกอบรมล้วนแล้วแต่มุ่งมั่นตั้งใจ บางท่านอาจจะมี ธุระสำคัญจริงๆมีภารกิจสำคัญจริงๆก็จำเป็นต้องขยับออกไปข้างนอกก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือนี้ เท่าที่ทราบ ประสบผลสำเร็จและนับว่าจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการรักษาและพิทักษ์ป่า นำไปใช้ช่วยปกปักและก็ดูแลผืนป่าที่เหลือน้อยมากๆแล้วในขณะนี้ประเทศไทยเรานะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่อำเภอสูงเนิน ผมกราบเรียนนะครับ ขออนุญาตไม่อ่านในสคริปต์นี้ เมื่อสักครู่ที่ทักกับทีมงานว่าเราไม่มีการจุดธูปเทียนในพิธีปิด เพราะจากการที่ได้ไปอบรม ในหลักสูตรต่างๆก็มีวิชาเกี่ยวกับเรื่องศิลปะ และพิธีการนะครับการจุดธูปเทียนจะมีเฉพาะพิธีเปิด แล้วก็ดำเนินกิจกรรมไปจนเสร็จนะครับ แล้วก็มาถึงพิธีปิด เช่นเช่นกันวันนี้นายอำเภอแต่งเครื่องแบบ ผ้าพันคออันศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราได้รับนั้นนายอำเภอได้รับเรียบร้อยแล้วใน ฐานะที่เป็นผู้สนับสนุนอย่างที่ทางท่านวิทยากรได้กรุณานำกล่าวในที่ประชุมเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่เนื่องจากว่านายอำเภอเนี่ยพอกลับไปถึงที่ทำงาน ก็จะวางที่พานโต๊ะหมู่บูชาในห้องทำงานเลย เพื่อบูชาเนื่องจากเป็นสิ่งที่สูงค่า หาไม่ได้ กว่าจะ ได้รับความรู้กว่าจะประสบผลสำเร็จในการศึกษาอบรม แต่นี่ก็คือก้าวแรกที่เราเราได้รับความรู้นะครับสิ่งสำคัญคือ การที่เราจะนำความรู้เหล่านี้ไปปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันที่เราอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ดี ในหมู่บ้านในตำบล เดี๋ยวนี้ ยังดีอยู่ที่ หลายๆหมู่บ้านหลายๆพื้นที่ของอำเภอสูงเนินพอจะมี ป่าไม้ต้นไม้ให้ดูแลรักษา โดยเฉพาะที่อยู่ในที่สาธารณประโยชน์ก็ดี หรืออยู่ในที่อุทยานหรือป่าสงวน ผมกราบเรียนนะครับว่า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระองค์ทรงห่วงใยเรื่องนี้อย่างยิ่งเลย ประสบการณ์ที่ผ่านมา นายอำเภอเคยเป็นนายอำเภอที่สกลนครอำเภอแรกที่รับราชการในตำแหน่งนายอำเภอเนี่ย ได้มีโอกาสโชคดีเหลือเกินเข้าเฝ้าถวายงาน พระองค์ทรงงานที่อำเภอสองครั้งสองคราวด้วยกัน ครั้งแรก ที่ไปดำรงตำแหน่งก็ทรงงานที่หมู่บ้านยากจน ครั้งที่สองคือต้นปีปลายปีนะครับที่สกลนครในยุคสมัยที่พระองค์ยังทรงแข็งแรงไปประทับแรม ที่พระตำหนักภูพาราชนิเวศ ทุกครั้งที่พระองค์เข้าไปทรงงานที่อำเภอที่นายอำเภอดำรงตำแหน่งจะตรัสอยู่เสมอนายอำเภอ ดูแลป่าไม้นะ ชวนชาวบ้านให้ปลูกต้นไม้เยอะๆเพราะต้นไม้ แหล่งต้นไม้ลำธารเนี่ย จะเป็นที่ซึ่งทำให้ที่ดินชุ่มชื้น มีฝนตกต้องตามฤดูกาล และประชาชนได้รับประโยชน์จากป่าไม้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน อาหารตามธรรมชาติ จะได้อยู่อย่างมีความสุข พระองค์ตรัสอย่างนี้เสมอเวลาที่เข้าไปทรงงาน นี่ครับนี่คือข้อคิดที่นายอำเภอได้มาโดยตลอดปลูกต้นไม้เยอะๆนะ แล้วก็ช่วยระวังรักษาด้วยมีคำว่าระวังรักษาด้วย เรื่องนี้ถ้าพูดไปแล้วขนลุกมาอยู่ในสถานการณ์ที่เรากำลังผ่านพ้นการฝึกอบรมนะครับ แล้วใบประกาศเราเรียกว่าวุฒิบัตร คือใบสำคัญที่ออกให้เนื่องจากว่าท่านสำเร็จได้รับความรู้แล้วเขาเรียกวุฒิบัตร สังเกตเห็นไหมครับ นายอำเภอไม่ได้มาซ้อมกับพวกเราแต่นายอำเภอทราบดีว่าเมื่อกำหนดจุดที่จะเป็นคน เหมือนกับหัวโขนที่สวมเป็นประธาน ทำหน้าที่ มอบวุฒิบัตรใบสำคัญ ใบสำคัญที่แสดงถึงความสำเร็จที่เราได้มาอบรมที่นี่ ทุกคนไปดูภาพนะครับนายอำเภอจับวุฒิบัตรมอบให้ท่านด้วยมือสองข้าง สำคัญมากๆผู้มอบ ต้องมอบด้วยมือสองข้างจับ ไม่ใช่มอบมือข้างเดียว เป็นการให้เกียรติและก็ให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อหนังสือสำคัญที่ท่านได้รับไปส่วนผู้รับนั้นจะรับยังไงก็แล้วแต่นะครับแล้วถ้ายืนนายอำเภอจะสังเกตเห็นไหมครับยืนนิ่งๆจะไม่หันซ้ายหันขวาเพราะท่านเป็นผู้รับจะต้องมาอยู่ตรงหน้า ภาพถ่ายที่ มีผู้ถ่ายหรือบันทึกภาพจะได้ออกมาสวยงาม และภาพที่ท่านได้ไปก็ไปเก็บควบคู่กับ วุฒิบัตรที่ท่านได้ไป พร้อมทั้งผ้าพันคอพระราชทาน เป็นผ้าพันคอพระราชทานนะครับ ถ้าสามารถประดับอยู่ในโต๊ะหมู่บูชาได้ หรือมีหิ้งที่มีพาครองจะดีมากๆและถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ไปแขวนหรือไปวางในที่อันไม่เหมาะไม่ควร อันนี้กราบเรียนนะครับ เพราะว่าในอำเภอผ่านกระบวนการนี้มาเยอะแยะ ผ้าพันคอพระราชทาน ลูกเสือชาวบ้านในอำเภอก็รับมาแล้ว นะครับ ต้องต้องกราบเรียนตรงนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพวกเรารับไปแล้ว จะไม่เห็นความสำคัญในพิธีการ จะไม่เห็นความสำคัญในสิ่งที่เราได้รับไปนะครับ ส่วนป่าไม้นั้น ผมต้องกราบเรียนว่า ลำพังทีมงานบุคลากรเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นส่วนของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับ กรมป่าไม้ หรือแม้กระทั่งในอำเภอฝ่ายปกครอง หรือตำรวจก็ดีเนี่ย จะมาดูแลทั่วทุกผืนผืนป่าเนี่ย มันค่อนข้างยากกำลังเจ้าหน้าที่ไม่พอ จึงมีวัตถุประสงค์ที่จะมีการจัดอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าช่วยกันดูแล นะครับ เพราะนับวันนับคืนเนี่ยจะมีแต่คนโลภ คนที่เห็นแก่ได้ เข้าไปบุกรุก ตัดไม้ทำลายป่า หวังเอาที่มาปลูกพวกพืชไร่นะครับ เอาประโยชน์ใส่ตนทั้งนั้น บางทีก็ลักลอบตัดไม้เอาไปขาย นะครับ เอาไปเป็น ประโยชน์ส่วนตน โดยผิดกฎหมาย หรือไม่ก็ วันดีคืนดีมี เอ่อ บอกไม่ถูกเหมือนกัน ต้องพูดตรงๆนะครับ อย่างตัวอย่างนะฮะที่เป็นข่าวข่าว เดี๋ยวนี้ก็เกิดขึ้นที่อำเภอสูงเนิน เมื่อวานซืนนี้เจ้าหน้าที่ได้นำหนังสือร้องเรียน นะครับ สาธยายสองหน้ากระดาษ ขนาดกระดาษไอ้เนี่ย เอ สี่ เขาเรียก เอ สี่ เนี่ย ว่าขณะนี้ มีสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งนะครับ อาจจะพวกเราจะรู้จักดีแล้วนะครับ กำลัง ลุก ที่ป่าสงวน ที่อุทยาน ขยายใหญ่โตมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการกระทำอันมิชอบหลายๆอย่าง คำว่าอันมิชอบหลายๆอย่างเนี่ย ถ้าอ่านดูแล้ว <laughs> ก็คล้ายๆกับที่เป็นข่าวที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แต่เป็น คนละกรณีคนละสถานที่ ต่างกรรมต่างวาระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรม นะฮะ ของพระที่อยู่ในที่สำนักสงฆ์แห่งนั้น หรือว่า วิธีการที่ค่อยๆลุกคืบ หรือทำการก่อสร้างสิ่งก่อสร้างที่ ดูผิดกับธรรมชาติที่เกิดขึ้นในขณะนั้นนะครับ นายอำเภอไม่ได้ทราบจากเจ้าหน้าที่แล้วก็จะต้องรีบ นำรายงานไปที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคราวนี้หนังสือรายงานไปถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้ว ก็คงจะขอให้จังหวัดได้ตั้งกรรมการระดับจังหวัดเข้ามาตรวจสอบ นั่นคือประเด็นเรื่องการบุกรุกแล้วก็ขยายเขต ครอบคลุมไปในบริเวณรอบๆป่าสงวนนะครับ คล้ายๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เอามาเพิ่มเติมในรายละเอียดการร้องเรียน ก็คงเป็นประเด็นใหม่ที่จะต้องมีการสอบสวนมากยิ่งขึ้น นี่คือปัญหาหนึ่งในเรื่องของกระบวนการที่พยายามกินเนื้อที่ป่าไปเรื่อยๆ ที่ป่าสงวนหรืออุทยานก็จะค่อยๆหมดไปเรื่อยๆ และรวมหมายถึงที่สาธารณประโยชน์นะฮะ นายอำเภอดูแลที่สาธารณประโยชน์ ซึ่งเรายอมไม่ได้ เพราะคำว่าป่าอุทยานหรือที่สาธารณประโยชน์เนี่ยเป็นที่สำหรับประชาชนทุกคน ราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าด้วยกันนะครับ ตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ ที่คณะนักจัดการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่แปดนครราชสีมานะครับ ทางท่านผู้วิทยากรจากกรมป่าไม้ และทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องท่านกำนัน วันนี้ท่านกำนันก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่งเครื่องแบบเหมือนกันกับนายอำเภอนะครับ ดูแลกิจกรรมการฝึกอบรมครั้งนี้ ผมทราบว่าเอาจริงเอาจังช่วยร่วมด้วยดีนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับกับผมขอปิดการอบรมโครงการอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่ารสทปของอำเภอสูงเนินณบัดนี้ครับ
ลำดับต่อไป เป็นพิธีอัญ